แล้วแม่งก็ไม่รวมกันด้วยนะ
เดี๋ยวปี
มองเหยี่ยวเหยี่ยวไว้ด้วยเด้อ
เดี๋ยว สวยละปล่อยเด็กมันไป
เด็กอยู่ไหนอะ
โน่น
เด็กอยู่ล่างตัวหนึ่งเหรอ
ใช่ผมดูอยู่
มองไว้เด้อ พี่อุตส่าห์ดึงขึ้นสูงขึ้นไม่ไหวเหรอวะ มันขึ้นไม่ไหวแน่เลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกดูไว้แล้วกัน อันนี้มีของตาเพชรด้วยปะเนี่ย
นี่ครับ
อ้าวแล้วหายไปไหนตัวหนึ่งวะมี5ตัวเองนะเนี่ยอ๋อนี่ลงแล้วตัวหนึ่ง
เนี่ยลงแล้ว อยู่ทั้งชุดเลยครับ
นี่ของตาเพชรลงแล้วอันนี้ของผมหมดเลย
เอาละ
นี่ของตาเพชรลงมาแล้วตัวหนึ่งเนี่ย อ้าวใครแยกวะ
ผมจะดู
นั่นน่ะนกเด็กตาเพชรอ่ะ
โน่นอยู่ข้างล่าง
หายไปไหนตัวหนึ่งวะ อ๋อรวมแล้ว
บินนานเท่ากันเนี่ยมึงไม่บินกับเขาเลยนะ
เออ ไอห่าอีกกลุ่มหนึ่งบินฝูงเฮ้ยอย่าแยกอย่าแยก อย่าแยกเดี๋ยวกูมองไม่หมด
นี่อยู่ข้างบนแล้วขึ้นไป
เออไต่ระดับขึ้นไป
เฮ้ย
เฮ้ยของผมแยก3-2แล้วว่ะช่วยผมดูหน่อยดิ อยู่ไหนอีก2ตัววะอ๋อนู่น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 
ไหนวะขึ้นไหน จะดูสามหรือจะดูสอง
ผมดู4
ผมดูเดียว แป๊ด
เออน่าจะไอ้แปด
ไม่ใช่
โอ้ยเหี้ยสูงเหลือเกิน ทำไมมี3ตัวอ๋อนี่ไง โอ้ ลดแล้วลดระดับแล้วโอเคลดระดับแล้ว โอเค ไอ้แป๊ดมึงเนี่ยโอ้โหลดระดับทีก็แยกเลยนะมาลูกมา มันทิ้งเก่งมากลูก มาลูกมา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 อุ้ยขึ้นหัวพ่อ มาแป๊ดมา โอ้ยชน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  ครบแล้วครบแล้ว ใบบนหัวผมแล้ว เอ้ยหอบแดกว้ายคุณพิก้าหอบแดกไม่ค่อยได้บิน นี่เจ้าใบเจ้าใบบนทิ้ง
เนี่ยก็ไปกับเขา